สวัสดีค่ะ สวัสดี ชาว Facebook ชาว YouTube แล้วก็ชาวไลน์ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ก็ตอนเย็นแล้วแหละ สี่ห้าโมงเย็นแม่ก็ปล่อยมารวยออกมา ยืดเส้นยืดสายภายในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆนะคะ บ้านแม่จะเป็นบ้านชุดนะ ห้องชุดมีหนึ่งห้องนอนนะคะ ก็แบ่งสัดส่วนให้บรรดาแมวจรอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นสีเทพ สองเทพ สี่เทพ สี่เทพพวกนี้นะคะ จะเข้ากับมารวยไม่ได้นะคะ น้องตัวสีขาวๆเมื่อกี้อะค่ะ ช่วงเย็นแม่ก็จะแบ่งสัดส่วนนะคะ ให้สีเทพเข้าไปอยู่ในกรงแทนนะคะ แล้วก็เอาไอ้มารวยออกมายืดเส้นยืดสายข้างนอก ก็ที่ถูกกับมารวยก็จะมีพี่ถุงเงินถุงทองนะคะ รุ่นแรกที่เก็บมาอนุบาล แล้วก็เจ้ามีตังตัวนี้นะคะ ที่ไปอนุเคราะห์มาจากคลินิกแห่งหนึ่งนะคะ แถวประชานิเวศนะคะ ก็ไปรับมาอยู่ในบ้านแมวจร สิบสองชีวิตนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีอยู่แค่นี้ค่ะ ห้องสี่เหลี่ยมแคบๆ หน้าห้องจะเป็นแก๊งสี่แม่ลูกนะคะ อยู่หน้าห้องก็จะมีห้องเล็กทำไว้ห้องหนึ่งนะคะ ให้สี่แม่ลูกอยู่นะคะ เนี่ยก็จะเป็นแค่เนี้ย ห้องสี่เหลี่ยมแค่นี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีน้ำมีอาหารวางไว้นะคะ แล้วก็มีเครื่องดูดฝุ่น เอาไว้ดูดเศษขน เศษทรายที่หกเลอะเทอะนะคะ เพราะแม่จะดูแลทำความสะอาด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่ให้มีขน แล้วก็ไม่ให้มีเศษฝุ่นเศษทรายนะคะ น้องจะได้อยู่แบบสบายๆนะคะ ไหนๆก็เอาเขามาเลี้ยงแล้วเนาะ ก็ให้เขาอยู่แบบสบายชิลๆดีกว่านะคะ ถึงห้องจะแคบแต่ละแต่แม่ก็ไม่แล้งน้ำใจที่จะนำพวกแมวจรพวกนี้เข้ามาดูแลเบื้องต้นนะคะ ก็ดูแลกันไปดูแลกันมาก็สองปีกว่าแล้วค่ะ เด็กๆก็โตกันหมดแล้วก็จะมีอยู่ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ แม่ก็ช่วงเย็นแม่ก็จะเปิดแอร์ไว้ให้นะคะ สลับกับพัดลมนะคะ ห้องนี้นะคะจะเป็นอีพ่อคุมช่วงกลางคืนเนาะ ส่วนกลางคืนแม่จะไปคุมห้องเล็ก แมวแม่ลูกสี่ตัวนะคะ ช่วงกลางวี่กลางวันแม่ก็จะปล่อยให้น้องพักผ่อนตามอัธยาศัย ก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวสักหกโมงเย็น ไม่ใช่ว่าขังสี่เทพนี้ตลอดนะคะ ไม่ได้ขังตลอดนะ สี่เทพไม่ได้อยู่ในกรงตลอดนะคะ แค่สลับสับเปลี่ยนให้เจ้ามารวยตัวเนี้ย ตัวสีขาวตัวเนี้ยค่ะ ออกมายืดเส้นยืดสายข้างนอกนะคะ สักชั่วโมงสองชั่วโมงให้เขาได้มาขับถ่ายมาขี้มาเยี่ยว เพราะว่าเจ้ามารวยไม่ขี้ไม่เยี่ยวในกระบะในกรงนะคะ ขี้เดียด พูดง่ายๆว่าขี้เดียดสกปรก เพราะมารวยตัวนี้เป็นชายที่รักสะอาดนะคะ เกลียดสิ่งสิ่งเกลียดเกลียดความสกปรก ก็เลยต้องสลับกันประมาณหกโมงเย็นหกโมงครึ่งแม่ก็จะเอามารวยเข้ากรง แล้วก็เอาสีเทพออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ แค่สลับสับเปลี่ยนกันชั่วโมงสองชั่วโมงค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าสีเทพจะหิวนะคะ เพราะว่าข้างในกรงมารวยนะคะ จะมีน้ำและอาหารอยู่นะคะ แล้วก็มีทรายนะคะ อยู่ประมาณหนึ่งนะคะ เจ้ามารวยจะแม่ก็ใส่ไว้ เผื่อว่ามารวยจะขี้จะเยี่ยวยามฉุกเฉินนะคะ เผื่อเจ้าสีเทพพวกนี้นะคะ จะเข้าไปขับถ่ายไปขี้ไปเยี่ยวนะคะ ก็ใส่เผื่อไว้เนาะ นี่ค่ะ ถามว่าสีเทพถูกกันไหม ก็ไม่ค่อยถูกกันหรอก ขนาดพ่อแม่ท้องเดียวกัน ก็ยังตีกันนะคะ ในห้องนี้นะคะ จะมีอยู่แค่แมวดำ มีตังกับมารวยเท่านั้นนะคะ ที่เป็นคนละพ่อคนละแม่เนาะ นอกนั้นพ่อแม่ท้องเดียวกันหมดนะคะ ท้องเดียวกัน พี่ถุงเงินถุงทองจะเป็นแม่เดียวกับเด็กในกรงสีเทพ แต่คนละพ่อแค่นั้นเอง แม่แมวมีบุญที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ก็มีลูกมาทั้งหมดหกตัว คนละคอก แต่แม่เดียวกัน นี่ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้เลย นี่กรงอันนี้แม่เอาไว้สำหรับให้น้องเล่นนะ เปิดได้ นอนได้ เล่นได้ เอาไว้เล่นซ่อนแอบ นี่ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ แม่ขายทรายแมว สิบ ลิตรนะคะ เอาไว้เป็นอาชีพเสริมนะคะ นำรายได้มาหาเลี้ยงน้องๆ สิบสอง ชีวิตนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามนะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกหนึ่งหกหก ห้าสามเก้า นะคะ เบอร์แม่เองค่ะ เข้ามาคุยเข้ามาสอบถาม เข้ามาคุยค่าจัดส่งกันได้นะคะ นี่ค่ะ ก็ถ่ายบรรยากาศภายในห้องใหญ่ให้ดูนะคะ เด็กในห้องทำหมันกันหมดแล้วนะคะ ทั้ง สิบสอง ชีวิตทำหมันกันหมดแล้วไม่ต้องกลัวนะ แล้วก็ลงวัคซีนไข้หัดหวัดแมว แล้วก็ลงวัคซีนพิษสุนัขบ้ากันครบทุกตัวแล้วนะคะ ก็ปีหนึ่งนะคะ ปีละชุดละชุดนะคะ สิบสอง ชีวิตก็ สิบสอง ชุดนะคะ ไล่ตามวันที่กันไปที่หมอนัดหมายเนาะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คลิปนี้แม่ขอฝากเพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามใน YouTube บ้านแมวจร สิบสอง ชีวิตให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำขวัญและกำลังใจให้กับแม่แล้วก็น้องๆบ้านแมวจรทั้ง สิบสอง ชีวิต ขอบคุณมากค่ะ